มาดูข่าวดีค่ะ สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยได้ให้การสนับสนุนน้องกานต์หรือว่าน้องพงศกานต์ ศรอารา เข้าไปชิงการแข่งขันหมากล้อมรายการใหญ่ระดับโลกที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ น้องกานต์หรือว่าพงศกานต์ ศรอารา นักหมากล้อมไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ผ่าน qualify ลุยศึกซัมซุง Fire and Marine Insurance World Master บาดุกหรือว่าที่คนในวงการยกให้เป็นโอลิมปิกของกีฬาหมากล้อมนะคะ ภายใต้การสนับสนุนจากสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย ซึ่งก่อนเดินทางไปแข่งขันค่ะ น้องกานต์ได้เข้าพบกับนายวิเชียรจึงวิโรจน์ท่านนายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อเข้ารับโอวาทและกำลังใจก่อนที่จะบินลัดฟ้าเดินทางไปแข่งขัน ซึ่งจะเปิดฉากรอบ 32 คนสุดท้ายวันที่ 12-13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับพงศกานต์ ศรอารานับว่าเป็นนักกีฬาหมากล้อมไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ผ่านเข้ารอบ 32 คนสุดท้ายในการแข่งขันหมากล้อมระดับโลก Samsung Fire Cup 2024 ซึ่งเป็นแมตช์ที่รวมเอาสุดยอดนักหมากล้อมมืออาชีพระดับโลกมาชิงชัย และต้องบอกว่ารายการนี้รวมถึงน้องกานต์นะคะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากที่เด็กไทยอายุเพียงแค่ 17 ปี ซึ่งเป็นนักกีฬาหมากล้อมมือสมัครเล่นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะที่ได้เข้าร่วมการแข่งขัน แต่ว่าจะไปประชันฝีมือกับนักกีฬาหมากล้อมระดับอาชีพอีก 31 คนค่ะ ส่วนการเตรียมตัวนะคะน้องกานต์ได้มีการศึกษารูปแบบหมากจาก AI ฝึกซ้อมทำโจทย์เล่นกับผู้เล่นออนไลน์ รวมถึงปรึกษากับโค้ชมิสเตอร์สุจินโปผู้ฝึกสอนอยู่เรื่อยๆค่ะและก่อนที่จะเดินทางไปที่เกาหลีใต้นะคะ น้องจะแวะสักนิดนึงไปที่สาธารณรัฐประชาชนจีนที่เมืองเฉิงตูค่ะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการแข่งขันหนานหยางคัพเพื่อรับฝีมือก่อนที่จะไปสู้ศึกใหญ่ที่เกาหลีใต้ค่ะ